สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะมา พูดเรื่อง รู้แต่เรื่องของ คนอื่น เรื่องของตัวเอง ไม่เคยรู้ ก็เหมือนที่เขาบอกว่า ชอบเผือกเรื่องของ ชาวบ้าน อืม จริงๆแล้วนะ การที่เรา อยากรู้เรื่องของคนอื่น ถ้าเรา อยากรู้เรื่องคนอื่น ในทางที่ดี มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ อย่างเช่น สมมติว่าพี่ต้นไม้อยากจะดู คนนี้ เขาทำคลิปดีมาก เขาเป็นต้นแบบที่ดี พี่ต้นไม้ก็ ไปเข้าไปดูประวัติเขานู่นนี่นั่นนะ เขาเคยทำอะไรมา เออ นี่ก็คือ รู้เรื่องของของคนอื่นในทางที่ ดี หรือ เป็นทางที่ บวก อืม อันนี้ข้อดีของการ รู้เรื่องของคนอื่นนะ ในทางที่ดี เราอยากเรียนรู้อะไร เราก็ เรียนรู้จากคนที่ เราอยากจะรู้ หรือคนที่เขาชอบอะไรคล้ายๆกับเรา พี่ต้นไม้จะดู คนที่เขาชอบอะไรคล้ายๆกับพี่ต้นไม้นะ พี่ต้นไม้ก็จะดูคลิปเขาจบนะ พี่ต้นไม้จะดูว่าเออ เออ เขาทำแบบนี้เขาดีอย่างไร อย่างเช่นเขา แนะนำวิธีการ ทำกับข้าว ทำทำอาหารอีสานแกงหน่อไม้อย่างไรมันถึงจะอร่อย อันนี้ข้อดี ของการ รู้เรื่องอยากรู้เรื่องของคนอื่น และ ข้อเสียของการที่เราอยากรู้เรื่องคนอื่นก็คือ อยากอยากรู้เรื่องคนอื่นเพราะ ความ อิจฉาริษยา อยากจะไปส่องเขาว่าตอนนี้เขาทำอะไร ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาทำงานอะไร เออ แล้วก็รู้เรื่องคนอื่นแล้วก็ ไป จับกลุ่มนินทากันอะไรประมาณนี้ คือยกตัวอย่างนะพี่ต้นไม้ไม่ได้ว่าให้ใครนะคะ คือแบบ ตัวพี่ต้นไม้เองเนี่ยก็ อืมก็บอกหลายครั้งครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยครึ่งพี่ต้นไม้ก็อยากจะ มาเล่าประสบการณ์เรื่องการมองสิ่ง ที่ไม่ดีกับมองสิ่งที่ดีก็คือการ มอง มองเรื่องดีของเขาน่ะเออมองเรื่องดีของเขากับมองเรื่องไม่ดีของเขาคือมันตรงกันข้ามทุก ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้มันก็มีสองอย่างเหมือนกันน่ะ มีขั้วบวกขั้วลบมีสีขาวมีสีดำมีดีกับไม่ดีมีความสุขกับไม่สุขมีทุกข์กับไม่ทุกข์มีสวยกับไม่สวยมีหล่อกับไม่หล่อมีร้องเพลงเพราะกับมีร้องเพลงไม่เพราะมันก็ตรงกันข้ามกันเนาะ มี เหรียญก็มีสองด้านเหมือนเขาว่าแหละมีสีขาวก็มีสีดำมันแหละเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของ ธรรมชาติเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เกิดมาทุกคนมันก็ ดีกับไม่ดีไม่มีใครที่จะ perfect คนที่ perfect นั้นก็คือคนที่ตายไปแล้ว มันคือ perfect เออ อืม ก็ก็มาเล่าสู่ฟังเนาะแล้วทีนี้ คำที่บอกว่า รู้แต่เรื่องคนอื่น รู้จักแต่คนอื่นแต่ไม่รู้จักตัวเอง เออหัวข้อนี้ก็จะเป็นคำนี้นะ อืม คือคืออะไร ทุกวันเนี่ย โลกโซเชียลสื่อต่างๆอย่างเงี้ย เราก็ไปดูเขา เราก็อยากจะสวยเหมือนเขา เราก็อยากจะ เป็นเหมือนเขาเออแต่ถ้า ดูแล้ว เรา คิดดี กับสิ่งที่เราดู มันก็จะเป็น ผลดีกับชีวิตของเรา เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทุกๆครั้งที่เราดูอะไรนี่ไม่ว่า สิ่งดีหรือร้าย มันจะเข้าไปในตัวเราโดยอัตโนมัติอืม ยิ่งเรื่องร้ายๆเรื่อง ลบๆเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในตัวเราแล้วเมื่อมันสับสน เมื่อพูดผิดเมื่อมันสะสมไปนานๆ มันจะกลายเป็นตัวเราอืม ไอคนที่นิสัยชอบ นินทาชาวบ้าน ชอบ เห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้เอาไปนินทา เอออิจฉาริษยา ตาร้อนอืม แล้วก็ คบคนหวังแต่ผลประโยชน์แบบเนี้ย ก็คือ มันเป็น ความประพฤติที่ไม่ดี อืม วันๆชอบไปส่องดูชาวบ้าน ว่าเขาทำอะไร อืม แล้วทำไมวันๆไม่ดูตัวเองว่าวันนี้ ฉันจะมีอะไร ดีๆทำให้กับตัวฉัน ฉันทำอะไรแล้วฉันมีความสุข ฉันทำอะไรแล้ว มันมีประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ประโยชน์กับผู้คนอื่นอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่ จะไม่คิดแบบนั้น ก็ สรุปแล้ว คลิปนี้ก็คือ รู้จักตัวเองก่อน แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปรู้จักคนอื่น อันนี้สรุป คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็คือการที่เรา รู้จักตัวเราก่อน ก่อนที่เราจะไป ให้ความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ กับคนอื่น มองคนอื่น ในสิ่งที่ไม่ดี ให้เรา มอง แต่มุมดีๆของเขา อืม เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเป็นคนที่ ฝึกมองดีๆคนอื่นแล้วเราก็จะ มองดีกับตัวเราด้วย เพราะว่ามันเป็นกระจกเงา เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา คิดไม่ดีกับคนอื่น ก็เหมือนกับเราคิดไม่ดีกับตัวเราเพราะว่ามันเป็นกระจกสะท้อนกลับมาเราเคยเห็นไหมคนที่เขาชอบพูดบอกว่า เวรกรรมตามสนอง ก็เพราะว่า สิ่งที่เรากระทำคำพูดการกระทำ ที่เราทำกับคนอื่น มันย้อนกลับมาหาเรา สรุปแล้ว ให้เรา รู้จักตัวเองให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะไป อยากรู้เรื่องของชาวบ้าน พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ